สวัสดีครับ คุณพ่อสมาน
สวัสดีครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างนุพารวย สำหรับมื้อนี้นะครับผมอยู่กับพ่อสมานนะครับผมพอดีนะครับก็ได้มาหาคุณพ่อสมานนะครับก็เลยได้ถามคุณพ่อว่าคุณพ่อฝันแล้วนะครับเนาะ
ครับฝันแล้วครับ
ครับผมก็เลยว่าสิเอาเรื่องราวความฝัน และกะตัวเลขแนวทางนะครับเอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมในวันนี้นะครับหรือว่าเอามาฝากในงวดประจำวันที่ 2 พฤษภาคม 2568 นะครับผมสำหรับนะครับ กสิให้คุณพ่อสมานนะครับเนาะเล่าเรื่องความฝันและกะพร้อมตีตัวเลขนะครับฝากท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมสำหรับมื้อนี้หรือว่าในรอบนี้นะครับผมคุณพ่อสมานฝันว่าจังไดนะครับ
ครับก็ฝันดีครับฝันมา2คืน3คืนเมื่อคืนมานอนกับฝันคืน ฝันตัวเก่าฝันเห็นพระคือเก่าครับเพิ่นว่าฝันเห็นพระนี่สิมีโชคมีลาภเนาะ ต่างคำฝันเบิ่งอะนะฝันเห็นพระมา3คืนเมื่อคืนนี่ก็ฝันเห็นเพิ่น มาบอกเลข3ตัวนี่ล่ะว่าเลข3ตัวคือที่อยู่ตัวเพิ่นมาเข้าฝันเนี่ยแต่ว่าฝันพอสมานกับฝันเนาะฝันว่าเห็นพระ มา3องค์เพิ่นก็พระก็เป็นสิเป็นพระธุดงค์ล่ะใส่ชุดไอ้ คือสีมะค่อมนี่นะ มาหา3คืนแล้วมาจะได้กับฝันเมื่อคืนนี่มาฝันมาตีพร้อมเด้ มาตี3เที่ยตุบตุบตุบเมื่อคืนนี่โอ้ว่าเพิ่นสิว่า เลขตัว เพิ่นบอกตัวเพิ่นหยังนี่เพิ่นคือสิเข้าแล้วล่ะเพิ่นว่านะ ตามฝันเกี่ยวแต่พระแต่เจ้าเพิ่นก็มา ว่าฝันเห็นพระนี่ก็ พี่น้องว่าสิแปลจังไดเพิ่นก็มาบอกเลขเนาะเพิ่นก็ว่า เลขนี่เพิ่นก็ให้มานำกัน3องค์นะเลขกัน แต่ว่ากูเที่ยพ่อสมานฝันเห็นพระนี่มันก็สิ มีเลขเป่านำอยู่นะแต่ว่าเพิ่นพระนี่มันก็พระพ่อสมานก็ ตีเป็นพระเนาะพระ3องค์ก็พระก็เป็นเก้าเนาะ เป็นเก้าเพิ่นก็มา3ก็เป็นเลยตีเป็น983แต่ว่าไอ้พี่น้องนี่สิตีจังใดเพราะว่าพ่อสมานฝันแนวนี้นะฝันเห็นตะพระนะ3องค์มา3-4คืนแล้วคืนสุดท้ายมาคืนมานอนกับฝันเห็นอีก แต่ว่าก็ เลยว่าเลขตัวนี้บอกก็เลยตีไปเลยนะเลขก็เลยว่าตีเป็น983แต่ว่าเกี่ยฝันเห็นพระกุเทียกะ77นำนะพี่น้อง77นำ77ก็มี กุเทียฝันเห็นเจ็ดแต่ข้าวมันออกงวดนั่นนะฝันเห็นพระมันสิมี77นำแต่ว่า77ก็กันไว้นำแน่นะเพราะว่าฝันเทียได้กับฝันเห็นแตะพระอันล่ะมันสิมีให้โชคให้ลาภบ่แต่คือว่านะ เลขกายแล้วก็พ่อสมานกะ บ่ได้จุดธูปโดนแล้วก็เพิ่นก็พี่สุกี้ก็พ่อสมานก็จุดดู มีเวลาช่วงพ่อสมานจุดเท่าได้ก็เข้าเที่ยนั้นบานช่วงนี้ก็ยากน้ำหาอยากหากินเนาะ ก็เลย ว่างสงหันสงกรานต์แล้วก็เลยจุดขอพรเพิ่นอภินิหารเพิ่นแล้วเพิ่นก็ ไหว้ขอโชคขอลาภกับจากเพิ่นจากเทพบุตรเทวดานะจากหลวงพ่อหลวงหยังหัน พ่อสมานก็จุดได้582เลขธูป582แต่ว่าเลขพระนี่ก็983กับ77เพราะว่าฝันเกี่ยวเพิ่น
ครับผม เพราะว่าฝันคุณพ่อนี่กับฝันเกี่ยวกับพระนะครับ
ครับผมเกี่ยวกับพระ
ว่า เพิ่นมาบอกเลขนะครับเพิ่นมาให้เลข
ครับ
ฝันแล้วก็ฝันเห็นนี่2คืน3คืนซ้อน
3 คืนแล้วเมื่อคืนนี่ก็ฝันมาตีใส่ตุบตุบตุบอยู่3เทียน
ครับผม ครับผม ป่านนี้นะครับคุณพ่อก็เลยว่า
ครับ
ปกตินั้นถ้าว่าฝันนะครับเห็นพระหรือว่าเห็นฝันเห็นทำนองนี้ก็มักสิว่ามา8มา 9 นะครับผมมา8มา
ครับ ครับผม พระ
9แต่เพิ่นมา3นะครับ
พระขึ้นมา3องค์
ครับผมเพิ่นมา3องค์นะครับบาดนี้ก็เลยคุณพ่อก็เลยจับให้นะครับเป็น 3ตัวนะครับผมกับสำหรับตัวเลขก็คือ
ครับ ครับ
983นะครับผมหลักการสำหรับนะครับคุณพ่อว่าที่ว่าฝันมานั่นนะครับส่วนมากกันถ้าว่าเห็นพระหรือว่าเห็นอย่างนี้มักออก 77 เลขเบิ้ลเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ ครับมากออกมันเลขเบิ้ลมันจะเป็นเลขเบิ้ลตั้งแต่ 77
ครับผม ครับผมเพราะว่า ตามที่ว่าคุณพ่อว่าถ้าว่าฝันเกี่ยวกับพระหรือว่าฝันเกี่ยวทำนองนี้นะครับมักมาเบิ้ลหรือว่ามักมา
ครับ
77นะครับผมเพราะว่าเที่ยวก่อนที่ว่าคุณพ่อเคยได้โศกน้ำที่ว่าตอนมันออก77นั่น
ครับผม
คุณพ่อกับฝันเห็นพระนะครับ
ก็ฝันเห็นพระนี่ละ
ครับผมก็เลยนะครับเอามานะครับตีมาให้ก็คือ77นะครับผมแล้วก็คุณพ่อว่านะครับก็คือว่า
ครับ
เอาเลขธูปนะครับเนาะเพราะว่าคุณพ่อว่าบ่ได้จุดมาโดน
ครับเลขถูก ครับ
ครับผมคุณพ่อเนี่ยบ่ได้จุดมาโดนเพราะว่ายากนะครับเนาะยากหลายสิ่งหลายอย่างนะครับผม
นะ ครับ
ปกตินะคุณพ่อนะครับก็ว่าเลขธูปนี่ก็มักเข้า
ครับเข่า2ตัว3ตัวตรงๆเลยทั้งเที่ย
ครับผมเข้าตลอดนะครับคันว่าได้จุดนะครับผม
เข้าตลอด ก็ได้จุด
บานี้หลังจากแล้วสงกรานต์เนาะคุณพ่อ
ครับผม
ก็เลยได้มีโอกาสนะครับเนาะได้มีโอกาสก็คือได้
ก็เลย
จุดธูป
ได้จุดธูป
นะครับผมก็เลยนะครับเอามานะครับฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมในมือนี้นำนะครับเนาะสำหรับผู้ใดมักก็สามารถตามต่อได้หรือว่าติดตาม
ครับ ครับ
ตัวเลขแนวทางของคุณพ่อสมานได้นะครับผมก็คือสำหรับเลขธูปนะครับผมที่ว่าคุณพ่อนะครับจุดได้นะครับผมหลังจากนะครับผมคุณพ่ออธิษฐานหรือว่าอธิษฐานขอโชคขอลาภนะครับเนาะ
ครับผม
เอามาฝากท่านผู้ชมนำนะครับเนาะเพราะว่าช่างนุกอะได้โอกาสได้เข้าไปหาคุณพ่อได้มาถามคุณพ่อนำนะครับผมสำหรับเลขธูปนะครับผมก็คือ 582นะครับผม582แล้วก็สำหรับเรื่องราวความฝันหรือว่าตัวเลขแนวทางบ่ว่าสิเป็นความฝันนะครับหรือว่าเลขธูปนะครับเนาะที่ว่าคุณพ่อจำให้มา3ตัวนี้ก็ ท่านผู้ชมก็สามารถตัดเลขนำนะครับเนาะแล้วก็สำหรับเลขเก้านะก็ปีนหัวกลับน้ำเนียกันแล้วกันนะครับเนาะสำหรับมื้อนี้นะครับคุณพ่อสมานก็ถือว่าได้ฝันดีนะครับฝันเห็นพระนะครับผมฝันเห็นพระนั้นต่อเนื่องกันนะครับนอนหลายขึ้นซ้อนก็ว่าได้นะครับผมก็เลยนะครับแถมเพิ่นมาให้เลขนำนะครับผม
ครับฝันดี
แล้วก็แถมมือล่าสุดนะครับในความฝันนั้น พระเพิ่นก็เลย มาตีหลังบอกคุณพ่อ
ครับมาตีสามเทียตุบตุบตุบสามเทียมันติ
ครับผม 3เทื่อ ครับผมถือว่า
คือว่าติเข่าสามตัวนั่นละ
3 ตัวตรงๆแท้สำหรับงวดนี้นะครับเนาะเพราะว่าเพิ่นมาเพิ่นถือว่าเพิ่นมาย่ำเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ ครับ
ครับผมเพิ่นญาติลงญาติลืมถือว่าเพิ่นมาย่ำแล้วก็สำหรับ
อืม
มื้อนี้ก็อีกบ่กี่มื้อแล้วนะครับเนาะก็สิได้ถึงนะครับวันที่2เลขก็สิได้ออกนะครับเนาะสำหรับนะครับ เรื่องราวความฝันของคุณพ่อก็เอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมในวันนี้นะครับผมสำหรับนะครับ ผู้ใดเขามารับชมแล้วนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเนาะและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องช่างนุพารวยนะครับแล้วก็คุณพ่อสมานน้ำเนียกันแล้วกัน
ครับ
นะครับผมสำหรับนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะสำหรับนะครับเลขธูปนี่ ตามหลักนะคุณพ่อกะว่าเขานะครับเขาดีนะครับเขาดี
ครับเขา ดีสูงวดก็ได้จุด
ครับผม รอบนี้นะครับคุณพ่อก็เลยเอามาฝากไว้นำนะครับพอแล้วก็ถือว่านะครับตัวเลขก็ถือว่าใกล้เคียงกันเด้นะครับเนาะ83นะครับกับ
ครับ
82นะครับผมก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับเพียงแต่ว่าลดแต้มนะครับผมสำหรับเลข8นะครับผมสำหรับเรื่องราวความฝันในมื้อนี้นะครับถือว่ามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายก็ว่าได้นะครับเนาะเพราะว่าได้มาหาคุณพ่อสมาน ใกล้แล้วนะครับใกล้มือสิเลขออกนำนะครับเนาะจะได้เข้ามาหาคุณพ่อนะครับคุณพ่อกำลังว่างนะครับผม
ครับ
สำหรับมื้อนี้นะครับก็สิได้อาลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมจะจังไหนก็จังไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับมื้อนี้นะครับช่างนุพารวยกับคุณพ่อสมาน
ครับ
ลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ